ไปนะ พร้อมไหมคุณแดน
ไปเลยไปเลย
ไปเลยนะอันนี้วันนี้
สวัสดีครับ สวัสดีอีกทีนึงสวัสดีครับผม
ออกอีเวนต์อีกครั้งหนึ่งเขามาร้องเพลงโชว์
ใช่
skill ใหม่
skill ใหม่คือร้องร้องร้องไปเกือบสิบเพลงห้านาทีร้องไม่จบต้องบอกว่าวันนี้จริงๆมันเป็นแบบงานที่ว่าเราอยากมาสนุกสนุกอะไรเงี้ยแล้วผมก็รู้สึกว่าแบบวันนี้ตัวผมไม่ค่อยไม่ค่อยพร้อมร้องเพลงล่าสุดไปแหกปากวากแล้วไม่ได้
ห้านาทีกี่เพลง เออ
warm มันก็เจ็บคอหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ก็มาร้องแบบเสียงใหญ่ๆสนุกสนุกสบายๆนะครับผมจริงๆอยากมาร่วมงานมาสนุกได้เจอแบบทุกคนที่มาให้กำลังใจก็แบบดีใจมากๆเลย
อืม เออ อย่างเวลาเรามาทีไรก็คือแฟนคลับตามมาตลอดเป็นไงบ้างความรู้สึก
ดีใจไม่มีคำไหนเลยต้องรู้สึกว่าแบบขอบคุณ
อืม
แฟนคลับทุกคนมากๆเลยเรียกว่าเป็นเพื่อนๆดีกว่าเพราะว่าคือแบบมันเป็นเรื่องที่แบบอะไรเราดีใจมากอ่ะมันเป็นถือว่าโชคดีมากแล้วก็หลายๆอย่างที่แบบมีคนแบบว่าช่วย support เราสนับสนุนเราแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้
ครับอย่างปกติมีพวงมาลัยอะไรแบบนี้ไหม <laughs>
มันก็มีมีบ้างแต่ของผมเนี่ยจะเน้นเป็นพวงมาลัยตลกตลกน่ารักอะไรเงี้ยเหมือนถ้าไม่ได้งานมาของเกงนี้ก็อาจจะเป็นกางเกงลิงเยอะมาก <laughs> ใช่เพราะว่าผมจะขอเป็นของที่ใช้ได้จริงๆผมนี่จะไม่ไม่แบบตอนหลังเนี่ยก็เราก็จะบอกตรงหลายคนอาจจะไม่ค่อยกล้าบอกแต่เวลาผมแบบได้ดอกไม้ได้อะไรพวกนี้ผมอาจจะแบบชอบแต่มันเก็บไม่ได้เพราะดอกไม้มาสองสามวันแล้วแป๊บ
เออ จริงเหรอ อ๋อ อ่า อ่า เออแล้วถ้าหลังจากนี้ถ้าเกิดคนอยากจะมาให้อยากจะได้อะไรประมาณนี้เหรอ
ก็ ประมาณนี้แหละคือจริงๆไม่ไม่ต้องมีอะไรให้ผมก็ไม่เป็นไรเลยแค่แบบมาเนี่ยผมก็ดีใจมากแล้วเพราะว่ามันก็รบกวนเวลาของหลายๆคนด้วยแต่ว่าวันนี้มันก็เป็นวันหยุดด้วยนะก็ดีใจที่แบบทุกคนมาแล้วก็อยากให้มาแบบว่าไม่ต้องลำบากอ่ะใครว่างก็ค่อยมาใครไม่ว่างก็คือดูเวลาผมไลฟ์สดหรืออะไรแค่นี้เราก็มีมีความสุขมากๆแล้วใช่
อืม อย่างเราเขินนะที่แบบว่าอย่างวันนี้ออกอีเวนต์ก็คือใส่เกง
ชิน <laughs> ผมชินต้องบอกว่าชินเพราะว่าปกติใส่บ็อกเซอร์ขึ้นแบบว่าเราชอบใส่กางเกงขาสั้นอยู่แล้วรองเท้าแตะสบายๆวันนี้ก็ได้มางานเปิดตัวเดินข้างบนก็ใส่บ็อกเซอร์มาเลยขี่มอไซค์มาด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกแปลกตลกดีครับผมใช่สนุกดีด้วย
อืม เออ เออ อืม อ่ะสุดท้ายอย่าบอกว่าอยากจะบอกอะไรกับแฟนคลับไหมที่แบบว่ามารอเราหรืออะไรแบบที่ติดตามเรามาตลอดเลย support เรามาตลอด
ผมวันนี้ต้องขอบคุณงาน จี คิว ก่อนเลยนะเพราะว่ากับ จี คิว เนี่ยแบรนด์เนี้ยผมได้เคยร่วมงานกันมานานแล้วด้วยตั้งแต่ช่วงที่ผมกลับมาทำงานแรกๆเลยอะไรเงี้ยก็แบบดีใจมากที่นึกถึงกันนะครับแล้วก็วันนี้ให้โอกาสได้มาลองนวัตกรรมใหม่กับกางเกงก็อย่าลืมด้วยผมฝากกางเกงของ
อืม
จี คิว ตอนนี้ด้วยเขามีนวัตกรรมใหม่คือเป็นกางเกงยีนแต่ว่ามันใส่สบายมากๆนะครับเพราะว่าเขามีแบบว่าไอตัวที่แบบทำให้มันมีความเย็นข้างในได้ด้วยแล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณจริงๆคือทุกคนที่มาร่วมงานวันนี้นะฮะขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจในตอนร้องเพลงแล้วก็อยู่จนถึงจบงานนี้ก็แบบมีความสุขมากๆ
ครับ แจ็ค
ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเหมือนกันครับผม
อย่างเมื่อกี้เราดูเหมือนว่า เราอินกับการร้องเพลงซิงเกิลมันจะมีอีกไหม
อืม ซิงเกิลเนี่ยอยากมีมากต้องบอกว่า เวลาผมร้องเพลงก็จะเป็นอาจจะเป็นอีก feel นึงหน่อยอะไรเงี้ยก็พยายามอยากตั้งใจร้องแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมยังไม่ได้มืออาชีพขั้นที่แบบว่ารู้ว่าเสียงมันอยู่ตรงไหนเลยอาจดูเครียดหน่อยคือพออยู่บนเวทีเนี่ยไม่รู้จะอธิบายยังไงว่ามันไม่ได้ยินเสียงตัวเองครับก็เลยต้องเดินเดินหาแล้วก็
เออ เออ อ๋อเดินหาเดินหาอีกที
เดินเก๊กเก๊กแบบหาเสียงอะว่ามันอยู่ตรงไหนเพราะเราไม่มีไอ
อ่า in-ear
ear อะไรใส่พวกเนี้ยนะก็คือใช่ใช่มันอยู่ข้างบนมันไม่ได้ยินเสียงนะบางทีอ่ะมันเพราะว่าเสียงมันดังมากอะไรเงี้ยครับผมก็ก็เลยเดินหาเสียงไม่ใช่ละเดินหาว่าเสียงมันออกตรงไหนนั่นแหละใช่แต่ถ้ามืออาชีพว่าจะร้องแบบเอาปังๆไปเลยอะไรเงี้ยใช่
อ๋อเหรอ อืม อ๋อ เออเออเออซิงเกิลที่เราเล็งจะออกครั้งต่อไปเนี่ยเราจะแบบให้มัน mass ขึ้นไหมหรือว่าจะเป็นแนวไหนที่เราอยากเราอยากจะทำวางไปเลย
คือคือต้องบอกว่าเพลงเนี่ยผมพูดตรงว่าผมทำทำมาเยอะมากทำมาเยอะมากจนจนจนผมไม่อยากคิดแล้วว่าต้องทำแบบไหนแล้วคนจะฟังผมรู้สึกว่าเดาไม่ได้จริงๆนะครับดนตรีกับเพลงเนี่ยต้องถ้าทางที่ดีสุดแล้วมันมีโอกาสที่จะไปได้สุดเนี่ยคือน่าจะต้องทำบ่อยๆ
เออ อ่า
ทำบ่อยๆทำบ่อยๆหรือว่าถ้าเปลี่ยนทำไม่ได้แล้วเราก็สมมติเราซื้อลิขสิทธิ์ของค่ายไหนไว้แล้วก็ร้องเพลงที่มันเคยดังมาอยู่แล้วอ่ะน่าจะง่ายสุดเพราะไปแต่งใหม่แล้วก็ไม่ได้มีฝีมือที่แบบจะทำให้มันดีได้ขนาดนั้นเลย
อ๋อ คือคือตอนทำเพลงนี่คือเราลงทุนเองหมดเลยทุกอย่าง
ลงทุนเองผมชอบลงทุนเองทำเพลงเอง
เบ็ดเสร็จแล้วทั้งหมดทั้งมวลถึงเจ็ดหลักไหม
เกินครับผมทำทำเพลงเนี่ยถ้าถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยเอ้ยเจ็ดหลักมันเท่าไหร่นะ
จริงเหรอ เจ็ดหลักล้าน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 เกินเหรอ
อ๋ออ๋อเกินเกินอยู่แล้วเพราะว่าต้องบอกว่าเพลงนึงเนี่ยเหมือนแค่แต่ก่อนที่ผมทำเนี่ย เอ็ม วี เดียวเนี่ยบางทีมันก็ สามสี่แสนเลยนะผมรู้สึกว่าสำหรับผมตอนนี้ไม่จำเป็นแล้วตอนนั้นเรานึกว่ามันต้องทำอะไรให้แบบว่าให้มันดี
อ่า เออ
สุดท้ายผมทำลงทุนให้ตายสุดท้ายตอนนั้นไปร้องเพลงอะไรนะร้องเพลงใช้โทรศัพท์ถ่ายโอ้คนดูเยอะกว่าอีกก็คือผมเลยบอกว่า
เออ
ทำเพลงไม่ต้องไปลงทุนมันเยอะขอให้แบบว่าทำเรื่อยๆร้องให้มันดีที่สุดเท่าที่เราทำได้ถ้าวันหนึ่งมันมีคนฟังเดี๋ยวก็คงมีเองแหละอะไรเงี้ย
เป็นตัวเรา เออแต่ว่าเราไม่ท้อก็คือเดินหน้าทำต่อไปแหละเรื่องซิงเกิล
ท้อแน่นอนอยู่แล้วครับผมแต่ว่าก็ก็หาเพลงอื่นที่เอ้ยหาอย่างอื่นด้วยที่ว่าเราทำแล้วมันมันได้อะไรกลับมาด้วยอะไรเงี้ยก็ทำสลับสลับกันไปเพลงมันถือคือเป็นสิ่งที่เราชอบแล้วก็ถ้ามีใครสนับสนุนแบบว่าชอบด้วยก็จะดีใจมาก
<laughs> คุณช็อต อ่า
อืม อ่าล่าสุดกามินเนาะกลับมาจากเกาหลีอีกรอบแล้วกามินกลับ
ๆอะไรนะฮะ
กลับมา
มา
ครับ
กา
จาก
ผมกลับมา
มินกลับมาแล้ว
เกาหลีกลับมาแล้วว่าเป็นไงบ้างรอบนี้ครับ
ดีดีครับผมกลับมาก็กินส้มตำทุกวัน
เออ
เมื่อเช้าก่อนมาก็ซื้อส้มตำกิน <laughs> ส้มตำปูปลาร้าด้วยใช่ก็ดีฮะเป็นอะไรที่ว่าการกลับมา รอบสองรอบสามนี่คือว่าเป็นการปรับตัวที่แบบน่ารักขึ้นมากๆในหลายๆมุมนะคือสบายๆขึ้นแล้วก็คือเอาจริงๆอ่ะผมก็เขาก็คุยตลอดนะว่าเราอยู่กันมาได้เท่านี้มันเป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดนะที่แบบยังมี เอฟ ซี ช่วยสนับสนุนอยู่มันนานมากนะครับมันไม่ใช่แป๊บเดียวนะนี่มันก็หก หกเดือนนะตั้งแต่มกราที่พาทุกคนไปรู้จักแล้วก็ทุกคนยังยังให้โอกาสยังติดตามยังชอบยังแบบดูเราอยู่บ้างนะเรารู้สึกดีใจมากแล้วก็มีงานที่ยังมีโอกาสให้เราทำอยู่ก็ต้องแบบขอบคุณไม่รู้จะขอบคุณไงขอบคุณทุกๆคนนั่นแหละที่แบบคอยอยู่เป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยขอบคุณทุกงานด้วยคุณลูกค้าทุกคนด้วยครับผม
ครับ อย่างเขาเล่าให้ฟังไหมครับว่าครอบครัวเขาแบบว่าพูดอะไรถึงเราบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีบ้างมีบ้างแต่ว่าตัวผมก็อาจจะไม่ได้แบบว่าเข้ารู้ลึกอะไรถึงครอบครัวเขามากเพราะว่ามันไม่มันไม่ได้เรื่องง่ายอะนะที่แบบว่าเราจะรู้กันหรือว่าอะไรที่พร้อมไม่พร้อมเนี่ยเราก็ต้องน่าจะต้องใช้เวลาหลายๆอย่างมันเร่งรีบมากไม่ได้อะไรเงี้ยครับผมใช่
อืม อ่าอ่าอ่า
แม็กแล้วเราแบบโอกาสที่จะไปมันมีเร็วๆนี้ไหมห มันเพิ่มความ
โอกาสที่จะไปเนี่ยจริงๆมันก็มีโอกาสที่จะไปหลายครั้งอยู่นั่นแหละแต่ว่าสำสำหรับผมผมมองว่าเรื่องพวกนี้ถ้าให้มันเป็นไปถ้าสำหรับตัวคนที่คุยกันจริงๆอ่ะมันรู้สึกว่าไม่ได้จำเป็นต้องเร่งรีบในเรื่องใดต่างๆนะแค่ว่าเรารู้สึกดีถ้าวันหนึ่งมันมีโอกาสหรือวันหนึ่งเราจะเริ่มไปพร้อมทุกคนได้เจอได้อะไรมันก็เป็นสิ่งที่เดี๋ยวก็ต้องเจอมันไม่น่าเป็นสิ่งที่แบบเร่งรีบปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติตามเหมือนที่เราคนทั่วๆไปคบกันเป็นแฟนกันอะไรเงี้ย
อย่างทุกวันนี้ก็คือเรามีความสุขที่เราได้เขามีเขาเป็นแฟน
มีความสุข มีความสุขมากที่แบบว่าได้ได้รู้จักเขาได้รู้จักหลายๆคนได้รู้จักมิตรภาพได้กลับมาขยันทำงานถึงจะเริ่มขี้เกียจแล้วบ้างแต่ว่าก็ก็คือแบบดีใจได้รู้จักเพื่อนๆหลายคนได้มีโอกาสที่ทุกคนได้มาร่วมงานกันวันนี้มาแบบเสียเวลามาเจอกันซื้อของมาให้ซื้อขนมมาให้มีความสุขมากๆครับ
อืม เออ ครับ เอออย่างอย่างเวลาเราขี้เกียจเนี้ยเรามีกามินเขามีเตือนเราไหมว่าเฮ้ย
นี่เกิดไม่ได้นะ
ไปเถอะ <laughs> ยัน
อย่า
ก็ผมจะมองว่าตอนนี้ผมอยากแบบดึงครอบครัวดึงหลานดึงอะไรมาทำงานเพราะว่ามันเป็นเราพอเรามีทีมงานปุ๊บเนี่ยเราขี้เกียจไม่ค่อยได้ก็มีความสุขตรงนี้ครับก็ที่ว่าเรากำลังก็มันก็เป็นตามวัยนั่นแหละที่ว่าสุดท้ายพอคนเราอายุโตขึ้นก็ต้องรู้ว่ามันต้องมีวางแผนอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับใช่
เออ อ่า ก็คือก็คือว่าเราไม่เอาอีกแล้วแบบเรื่องหยุดทำงานไม่เอาแล้วเราหลังจากนี้เราจะตั้งใจจริงจริงๆแล้วไม่
ไม่กล้ารับปากเหมือนกันแต่ว่าก็คือจะทำให้ดีที่สุดทำให้ดีที่สุดทำให้แบบทุกๆอย่างมันแบบดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ครับผมใช่
<laughs> เออเอาประมาณนี้นะ อืม
อ่าล่าสุดเหมือนไปไลฟ์กับพี่ไผ่แล้วพี่ไผ่บอกว่ามีแต่งเพลงแต่งเพลงอะไรให้
อะไรนะครับ
แน็กด้วยไปไลฟ์กับพี่ไผ่พงศธรอ่า
อ๋อพี่ไผ่ต้องบอกว่าวันนั้นที่พี่ไผ่มาเนี่ยหลายคนกังวลว่าแบบจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่ผมต้องบอกว่าสินค้าของพี่ไผ่เนี่ยเขาพี่ไผ่พงศธรอะนะคือสินค้าเขาแบบ มันได้มาตรฐานดีมากๆแล้วก็อยู่ในแบบ shelf ในอะไรที่แบบเทียบเทียบเคาน์เตอร์แบรนด์เลยนะก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้เจอพี่เขาแล้วที่สำคัญสุดคือ เอฟ ซี แฟนคลับพี่เขาอะเยอะมากอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นคนที่ชอบฟังเพลงพี่เขาหรืออะไรเงี้ยเขาเลยสนับสนุนในไลฟ์วันนั้นกันเยอะมากก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี พี่ไผ่ด้วยแล้วก็ถ้ามีโอกาสได้ทำเพลงก็เป็นอะไรที่ผมว่าน่ารักมากรอพี่เขาว่างรอทีมงานของพี่เขาว่างถ้าเขาให้โอกาสได้แต่งเพลงน่ารักมาผมก็อยากลองร้องเหมือนกันแล้วก็ได้ให้กามินเขาร้องด้วยผมว่าเป็นอะไรที่แบบน่าจะน่ารักดีนะอะไรเงี้ย
แต่แต่แต่กามินก็เต้นเต้นเป๊ะอยู่นะวันนั้น
ต้องบอกว่าเขาเต้นเป๊ะอยู่แล้วเขาถ้าเต้นจริงจังเขามีเวลาซ้อมความจำอะไรเขาดีมากเขาจำท่าเต้นอะไรเร็วกว่าคนทั่วๆไปด้วยอะไรเงี้ยครับ
<laughs> เออ อ่า เออ
เพราะเขาอยู่กับวงการเต้นมาตลอดชีวิตนั่นแหละ
อย่าง เอออย่างทุกวันนี้เราอยู่กับเขาอย่างเงี้ยเรามีปัญหาเรื่องการสื่อสารอะไรไหมเราเข้าใจกันไหม
ไม่มีครับผมผมต้องบอกว่าการสื่อสารไม่มีแปลกดีด้วยเหมือนเพิ่มภาษาสื่อสารเพิ่มมาเป็นภาษาเข้าใจกันเองแล้วก็ไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นทั้งคู่ที่ว่าจะต้องแบบว่ามาพยายาม
เออ เออเออเออ
ฝึกภาษาของใครของใครเอาเป็นว่าเราเข้าใจกันแล้วก็ผมรู้สึกว่าชีวิตเราอ่ะมันไม่ได้ต้องคุยกันถึงขั้นที่แบบว่า จริงจังมาก
อืม
ต้องมีข้อมูลอะไรที่มันแบบอ่ะถ้าพอมันมีข้อมูลอะไรที่ต้องจริงจังหน่อยอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องมีใช้พวก translate ช่วยกันบ้างหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าในชีวิตประจำวันมันไม่มีอะไรมากอยู่แล้วเราก็รู้สึกว่าตัวผมก็จะพยายามปรับตัวให้มันดีขึ้นตัวเขาก็น่ารักน่ารักกันทุกวันมันก็อยู่ก็มีความสุขมากๆแล้วครับ
อืมโอเค
โอเคเนาะโอเค
ประมาณนี้
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณนะ
แน็กโทษทีเห็นเห็นเห็นไวรัลนี้ป่ะ
เห็นเห็นอยู่เห็นอยู่
เห็นป่ะเออพูดเรื่องนี้เรื่องได้ป่ะ
อ่า
อ่าอ่าล่าสุดเห็นพี่เท่งแบบ go inter เห็นไวรัลยิงปืนเป็นไงบ้าง
อ่า ตลกดีน่ารักดีคือคือต้องบอกว่ามุกพวกนี้มันมันจริงๆมีนานมากแล้วนะแต่ว่าก็คือได้เหมือนว่าได้เขาได้โอกาสกลับมาเล่นกันอีกทีผมว่าก็แล้วหาคนที่แบบว่าทำแนวนั้นแล้วจะดูแบบตลกคนอินก็ยากด้วยก็น่ารักดีครับผม
เออ อย่างนับแรกที่เราเห็นเราเนียนไหมมันเนียนแบบคนตอนนี้กลายเป็นไวรัลดังทั่วประเทศแบบเออ
ใช่ใช่ใช่คือคือต้องบอกว่ามันจุดมาจากก็นักแข่งจริงๆก่อนนะบางคนก็เต็มอะไรเลยเงี้ยผมว่าจริงๆมันแล้วแต่คนถนัดมากกว่าแล้วแต่คนถนัดการยิงปืนเนี่ยมันแล้วแต่คนที่ว่าถนัดแล้วแต่การฝึกซ้อมมาว่าคุณถนัดแบบไหนหรือว่าคุณแบบชอบในการแบบใช้แค่ร่างกายไม่ได้อุปกรณ์เสริมเยอะมากมันก็เป็นอะไรที่ที่แล้วแต่